อ๋อก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกค่ะว่าเราเชื่อใจเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะใช่
ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรที่แบบ
คอมเมนต์อะมีอยู่แล้วคอมเมนต์อะมีอยู่แล้วบางคนเขาก็จะแบบว่ายังไม่ได้พูดถึงเลยแบบร้อนตัวแล้วบ้างหรือว่า
ปั่นป่วนแล้วใช่ไหม
นี่แหละอ๋อมันมีอันนึงตลกมาก เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีมูลอ่ะเขาไม่พูดกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าอ๋อโอเคโอเคคือยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่มีค่ะไม่มีจริงๆใช่
อืม มีคนพอมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบเราร้อนตัวเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ คือเราตอบตามที่เราถูกถามมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราร้อนตัวแค่เราไม่อยากให้มันเป็นประเด็นนาน
อ่า
พอมันเป็นประเด็นนานแล้วพอเกิดการพูดต่อกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรื่องราวมันบานปลายไปได้เราก็จบที่เราเบาที่สุด
อืม อ่า
<laughs> อะไรแบบนั้นนะคะเราก็โอเคบอกทุกคนเลยละกันเพราะว่าวันนั้นก็คืออยู่ด้วยกันพอดีค่ะไปกินข้าวด้วยกันพอดีก็เพื่อนก็ลง
อ่า
story ก็เลยจบในวันนั้นเลยภายใน1 ชั่วโมงก็คือปิด job เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังมี after shock มาเรื่อยๆเรื่อยๆที่ทำให้เราแบบต้องได้คุยกันเพราะว่า
อ่า
ก็ยังมีหลายๆเสียงที่ยังยืนยันว่าเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรางงไหมว่าแบบก็ยังมีหลายเสียงไม่เชื่อบอกแล้วก็ไม่เชื่อ
คือ อาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆพี่ไผ่เขาไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ตาลก็งงนะคือเราก็ยังมีลงรูปกันบ้างแต่พี่ไผ่เขาเหมือนปีเนี้ยเขาน่าจะมีไม่ถึง10รูป
อืม อืม
แต่ใน10รูปส่วนใหญ่ก็เป็นรูปคู่หนูนะ
เออ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ไม่ใช่การอวด
ขิงก็ขิงพูดเล่นพูดเล่นเปล่าก็ นั่นแหละค่ะเขาก็แบบว่าเนี่ยไผ่หายไปนานเป็นแบบนี้นี่เองเคยแยกกันเคยแบบเหมือนห่างกันไปช่วงนึงเพราะเรื่องแบบนี้แล้วหรือว่ามันจะเป็นเรื่องนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจแหละว่าทุกคนเขาเป็นห่วงเราแล้วก็อาจจะมีบางคนที่เป็นห่วงในเรื่องของคบมันตั้งนานแล้วทำไมยังไม่แต่งงานสักที
อ่า
ไม่ให้เกียรติผู้หญิงไม่ให้เกียรติครอบครัวผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตาลตาลมองว่ามันเป็นเรื่องของเราสองคนที่เราคุยกันว่าเรา happy เราพอใจกับจุดนี้แล้วเรายังสนุกกับการทำงานเพราะว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ในการทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตาลมองว่าการแต่งงานมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคู่
อืม
คือแต่งงานกันไปสุดท้ายแล้วเราเข้ากันไม่ได้เราก็ต้องเลิกลากันอยู่ดีแต่ว่าณเวลาเนี้ยเรายังไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่าเราก็ยังรักกันดีมันก็โอเคกับจุดนี้เพียงแต่ว่า
อ่า
เวลามันยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังมีหลายๆอย่างให้โฟกัสให้ต้องทำเพราะว่า
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแต่งงานกันแล้วตามมีความรู้สึกว่าเราต้องทุ่มเทให้ชีวิตคู่มากยิ่งขึ้น
อ่า
ใช่แต่ตอนนี้เรายังมีภาระหน้าที่ที่เราจะต้องทำอยู่ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังต้องรับผิดชอบอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักกันอะไรเงี้ย
อย่างก่อนหน้านี้คอมเมน
พอ
ค่ะ
ต์มันเรื่องที่ว่าเหมือนเคยเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งมันเคยมีบางจุดที่ไปถึงจุดนั้นไหมคะหรือว่าแบบมีทะเลาะกันจนไม่คุยกันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คือหนูเคยคุยกับเพื่อนว่าตอนนี้เริ่มน่ากลัวหมายถึงว่าเริ่มน่ากลัวคือมันไม่มีเรื่องให้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ๊ะมันน่ากลัวไปเปล่าน้ำนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นการคุยกันขำๆไม่มีอะไรคือตอนนี้เราผ่าน เขาเรียกว่าอะไรผ่านจุดปรับตัวกันมาแล้ว
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราอาจจะด้วยการที่เราต่างวัย ตาลกับพี่ไผ่ห่างกันแบบ 8-9 ปีอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นเราอาจจะยังมีความเป็นเด็กๆอยู่พอเขาเริ่มเป็นวัยรุ่นตอนปลายเราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าอะไรทัศนคติหรือว่าอารมณ์เหตุผลมันอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่ากันอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานี้ก็คือถ้าเราไม่ไปหาเรื่องทะเลาะก็ไม่มีเรื่องทะเลาะช่วงนี้จะทะเลาะกันในส่วนของ กินอะไรด
อ่าเรื่องเล็กน้อย
ี นั่นนู่นนี่ดูหนังเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รีโมทอยู่ไหน
ใช่ <laughs> รีโมทอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอแว่นอยู่ไหนแต่ห้อยอยู่นี่
อ่า
เออเออเออ
feel อะไรแบบนั้นมากกว่าค่ะคือแบบเรื่องอื่นไม่ค่อยมี
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีจุดไม่มีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันแล้วมันนิ่งไปไหมตัวเราเองยังมีคำถามให้ตัวเองเลยแสดงว่ามันมีความกังวลในใจลึกๆเหรอคะน่ำตาล
คือ หลังๆอะเราเริ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่ปรึกษาในเรื่องของความรักในชีวิตของใครหลายๆคน
อ่า
ค่ะ
บางทีเราก็เอาเก็บเอาปัญหาของคนอื่นเขามาคิด
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ยบางทีเพื่อนก็จะถามว่าแกทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าถ้าแกเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วแกจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่เรากลับมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยทะเลาะกันเลยวะแต่คิดไปคิดมาแล้วก็ดีแล้วค่ะมัน
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะตอนนี้เราอยู่กันเหมือน เป็นทุกอย่างพี่น้องก็เป็นได้อะไรเงี้ยผู้ดูแลเราเขาก็เป็นได้อะไรเงี้ยก็สบายใจนะจุดนี้
อ่า แสดงว่าจุดอันตรายของคู่เรามันผ่านมาแล้ว
ใช่สำหรับหนูผ่านแล้วค่ะมัน
มันเลยมาแล้ว อืม
คือตอนนี้เราพอที่จะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่แล้วตาลเป็นคนไม่ติดโทรศัพท์
อ่า
ตัวเขาเองก็เป็นคนแบบไม่ติดโทรศัพท์คือไปถามใครๆรอบตัวตาลได้เลยแบตโทรศัพท์มือถือชาร์จมากองถ่ายเนี่ย100%เต็มกลับบ้านไป90-80ตลอดถ้าเราถ่ายคือเป็นคนไม่ค่อยติดโซเชียลไม่ค่อยเล่นอะไรเลยแล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหากันเรื่องนี้เพราะเขารู้ว่าโอเคเราถึงกองเราโทรบอกเขาเราเลิกกองเราโทรบอกเขาคือเราไว้ใจกันตลอดไม่ต้องแบบส่งรูปมายืนยันกับฉันนะ
อืม อืม อืมอืม
รูปนี้ถ่ายสต็อกหรือเปล่าไหนชู2นิ้วซิไหนแบบว่าเอามือไว้ข้างหลังซิอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคือแบบค่อนข้างที่จะไว้ใจเขาแล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้เรามีความรู้สึกแบบเอ๊ะระแวงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาพาเราไปลำบากมาหมดแล้ว
อ่า อ่ะ อันนี้คือการระบาย
ใช่ คือเขาพาเรานั่งเรือขึ้นต้นน้ำ เดินขึ้น14กิโลขึ้นภูเขาเดินขึ้นไปน้ำตกที่มี10กว่าชั้นเขาก็จะไปชั้นที่10ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห ใครจะทำให้พี่ได้ขนาดนี้ถ้ามีคนที่ทำให้เขาได้มากกว่าเราเราก็โอเคค่ะใช่
อ่า อืมแสดงว่าถ้าเกิดมีคนพาไปชั้น21ได้ก็คือเราก็โอเค
โอเคเลย ตามสบายเลยเพราะ เพราะว่าต่อให้เรารักกันมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่รักเราเราก็หันกลับมารักตัวเราได้อยู่ดีใช่
ทำไมเหมือนปลงตลอดเวลาเหมือนคิดเรื่องทำไมเหมือนปลงตลอดเวลาคะพี่ตาเหมือน
อะไรนะ ปรงตลอดเวลาไม่หรอกค่ะมันอยู่ในจุดที่เราไม่ได้คิดอะไรในเขาเรียกว่าอะไรอะในแง่ลบซึ่งกันและกันแล้วคือเราเข้าใจธรรมชาติแล้วก็เข้าใจความเป็นเขาเข้าใจความเป็นชีวิตของเราว่าโอเคถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จในความรักมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่โอเคเข้ามาเราก็เข้าใจพร้อมที่เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับในทุกๆสถานการณ์อยู่แล้ว
ตัวพี่ตาลเคยมองภาพของตัวเองเป็นเจ้าสาวของ
คือไผ่
ค่ะ
ไผ่บ้างไหมครับ
ก็ต้องมองอยู่แล้ว
มอง
อ่าเสียงเสียงนิดนึงเสียงสวยๆลูก
ค่ะ ค่ะก็ ถ้าเราไม่ได้มองถึงขั้นนั้นเราคงไม่ได้คบกันมานานขนาดนี้เพราะว่า เราทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็น feel แบบลองคบกับใครเล่นๆหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราผ่านการปรับตัวผ่านการหาจุดที่มันแบบสมดุลกันมาแล้วเราก็มองอนาคตร่วมกันแล้วก็มีภาพที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงตาลว่าตาลจะ รู้สึกยังไงเสียใจหรือเปล่าที่ไม่ได้แต่งงานสักทีนั่นนู่นนี่สักทีคือมันเป็นการตกลงร่วมกันอยู่แล้วแล้วเราพูดคุยกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วทั้งตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราด้วยที่เราแบบสะดวกใจแบบนี้ค่ะอย่างที่ตาลบอกว่าการแต่งงานมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดอะ
อ่า
คือเรารักกันหรือไม่รักกันนี่แหละค่ะคือประเด็นสำคัญในความสัมพันธ์มากกว่า
คือไผ่เขาพอมีคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยทำไมคบมาตั้งนานมันไม่แต่งงานไผ่เขามีความรู้สึกกับคำนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือเขาก็จึกนะเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันแบบพี่ไม่ให้เกียรติน้องหรือเปล่าแบบครอบครัวน้องรู้สึกยังไงคือเขาเห็นเขาเป็นคนลุยลุยแบบแมนแมนแบบนั้นเขาค่อนข้างมีความ
อืม แมนแมน
คิดละเอียดอ่อนกับเรื่องอะไรแบบนี้อะค่ะคือเขาค่อนข้างที่จะห่วงความรู้สึกเราอย่างแม้กระทั่งแบบว่า
อ่า
ข่าวโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรีบเคลียร์กับเราเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่คือ ทุกอย่างในชีวิตเขาอ่ะเขาหยิบยื่นให้เราดูเองโดยที่เราไม่เคยต้องมานั่งร้องขอเลย
อืม
แบบพี่ login ทิ้งไว้ได้พี่ทิ้งโทรศัพท์ไว้ได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างคือ
อืม
มันเลยทำให้ตาลไม่เคยรู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจเขาค่ะ
ตอน
คือ ตอนที่มีปัญหากันหรือว่าอะไรกันก็แล้วแต่เราไม่เคยกังวลเรื่องผู้หญิงเลย
อืม
หรือว่ากังวลโลกที่ใบแรกใบสองใบสามอะไรเงี้ยไม่เคยเลยถ้าวันหนึ่งจะต้องเลิกกันตาลเชื่อว่ามันไม่น่าจะมาจากปัญหานี้หรอกใช่
แล้วเชื่อเซนส์
ตอนที่เขาถามเราว่าพี่ไม่ให้เกียรติน้องหรือเปล่าตาตอบเขาให้เขาสบายใจยังไงบ้าง
ไม่ค่ะตาลบอกว่าเราคุยกันแล้วแค่นั้นจบ
อ่า
ใช่ตาลแค่มีความรู้สึกว่าอย่าให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนความรู้สึกของเรา
อ่
มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันแล้วแล้วเราก็ตกลงกันแล้วแล้วตาลก็เชื่อมั่นว่า ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมาเขาให้เกียรติเราตลอด
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนไปนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ อย่าไปแคร์คำพูดของคนอื่นแค่ตาลโอเคพี่โอเคครอบครัวของเราโอเคแค่นั้นพออะไรเงี้ย
เขาว่ากันว่าผู้หญิงมี sense แล้วเราก็ว่าเรามี sense แบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ตาลว่ามี sense นะคะใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องของตาล
ใช่ไหม
<laughs> ตาลบอกเลยหลายๆเหตุการณ์ตาลก็แบบเป็นนาตาชาโรมานอฟในความสัมพันธ์ของคนอื่นเหมือนกันแล้วตาลไม่ยอม
อ่า อ่า
ไม่ยอมแน่นอนค่ะเรื่องนี้ตาลมองว่า มันเป็นความไม่ให้เกียรติกัน
อืม
ถ้าไม่รักกันแล้วก็คือควรจบความสัมพันธ์แล้วก็แยกย้ายกันดีกว่าอย่าโกหกกันเลยใช่มันไม่มีเหตุผลไหนมา support การนอกใจได้หรอกค่ะใช่นอกจากคุณไม่รักกัน
อืมแสดงว่าเราจะไม่เอาแม้กระทั่งคำอธิบายตาจะไม่เอาเลยถ้ารู้ปุ๊บเลิก
อืม
ตาล คือถ้าตาลสืบจนตาลเป็นคนที่ตาลต้องสืบจนรู้
โอกาส อ่า
อืม
แล้วตาลจะมีทุกอย่างตอบให้กับตัวเองแล้วณวันที่เราตัดสินใจว่าเราไปหรือเราไปตัดสินใจให้ใครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องแบบตอบตัวเองได้แล้วว่าเราจะ move on แล้วแล้วเราจะไม่กลับไปอีก
อื
คือไม่ให้โอกาสเลยเหรอคะ
ม
ไม่ให้โอกาส <laughs> ตาลสำหรับตาลตาลไม่ให้โอกาสว่าตาลมีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเรา
อืม
มันไม่ยุติธรรมกับเราถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เราไม่สามารถไปต่อได้
อืม
คนที่คุณควรที่จะบอกคนแรกอะค่ะอย่างที่ตาลเคยบอกคือควรบอกกับแฟนคุณกับควรบอกกับคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้รู้จักปากของคนอื่น
อ่า
อืม
ใช่เพราะเขาไม่ได้ผิดคนที่ผิดคือคุณค่ะ
อ่า
เออ
อันนี้ไผ่ฟังแล้วสะดุ้งละ
<laughs>
เออ
ไม่แบบว่า บางทีแบบคนมาจีบเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบเราไปจับคนนอกจงนอกใจอะไรนะแบบคนมาจีบเพื่อนเราบอกเลยว่าเราเช็คทุกอย่าง
อ่า อ่
เอ
ใช
า
อ่
ใครจะมาจีบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เราสแกนกรรมหมด
อ่ะสแกนอ่ะ
สายสแกนสายสืบเหรอ
สายสืบเพราะเรามีความรู้สึกว่าโห เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าอยากจะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเชิญไปป้ายหน้า
อ่า
ที่ตรงนี้มีแต่คนจริงใจแล้วก็จริงจังนะคะก็อยากจะให้เพื่อนเราทุกๆคนได้เจอกับแฟนที่ดีได้เจอกับคู่ชีวิตที่ดีคนเราไม่ควรเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าในเรื่องของความรัก
แต่ก็มีคนแซวเหมือนกันนะวาสนาไผ่
ว่าไงคะ
มีแฟนเป็นหนูไงมีแฟนเป็นตาก็วาสนาไผ่อยู่นะ
ก็เป็นวาสนาของหนูเหมือนกัน
ดูเข้าใจดูแบบแฟร์ดู
<laughs> หนูก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหนูก็เป็นวาสนาของหนูเหมือนกันที่ ได้เป็นแฟนเขาแน่แม่
อ่า
เพราะว่า <laughs> คือหนูว่าหนูค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงกว่าเราจะแบบมาปรับจูนกันได้จนถึงทุกวันนี้เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะมากมายค่ะมันมีช่วงที่ชีวิตหนูมันไม่ค่อยแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยพอหันไปเราก็เห็นว่ามีเขาอยู่ข้างๆเสมอเราก็รู้สึกดีและที่สำคัญเลยคือเห็นเขาเป็นคนติดๆอย่างนั้นน่ะ เขาเข้ากับเพื่อนเราได้เข้ากับครอบครัวเราได้แม้แต่ไผ่จะชอบข้าวไข่เจียวอย่างเดียวเท่านั้นแต่เขาก็พยายามกินอาหารเหนือ
อ่า
อยู่กรุงเทพมากินห้าอยู่แปรกินห้าอ่ะ
อ่า
หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคน่ารักดีค่ะเขามีความแบบพยายามใช่
ก็เรียกว่าเป็นวาสนาต่อกันเนาะอย่างนั้น
ใช่ก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถามอีกทีกี่ปีแล้วนะ
ปี 13 แล้วค่ะ
แปดอ๋อเลิกกัน 13 ปี
13 นะ
ห่างกัน8 ปี
นับ 11อยู่เลย
ห่างกัน8 9 ปีใช่
เออ9 ปี ซึ่งตอนนี้13 ปี
ค่ะ
อ่ะ insert ลูก insert
ค่ะ เปลี่ยนหัวไลฟ์แป๊บนึงค่ะ
แต่งปีนี้แหละเนาะ
อุ๊ย